ตอนที่ 20 การท้าประลอง เจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกฉุนเฉียวจากความเย่อหยิ่งของกาดีเหลียง เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังกาดีเหลียงด้วยความรังเกียจ เจี้ยนเฉินกล่าวก่อนหน้านี้เจ้าพ่ายแพ้ให้กับข้านั่นจึงทำให้เจ้ามาท้าประลองกับข้าในยามนี้ แม้แต่ในตอนนี้น้ำเสียงในการพูดของเจี้ยนเฉินก็เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง ซึ่งในช่วงชีวิตก่อนหน้าของเขา มันเป็นนิสัยบางอย่างที่ก่อให้เกิดเรื่องร้ายตามมา ได้ยินคำกล่าวของเจี้ยนเฉินใบหน้ากาดีเหลียงเปลี่ยนไปเป็นซีดขาว แววตาของเขาทอประกายความโกรธแต่เขาไม่กล้าที่จะระเบิดอารมณ์ออกมา หากไม่เป็นเพราะกฎของหอหนังสือ เขาคงจะโจมตีเจี้ยนเฉินไปนานแล้ว แม้แต่กาดิซิ่วหลีผู้ซึ่งยืนอยู่ข้างกายของพี่ชายของนางก็ยังเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ขณะที่นางจ้องมองเจี้ยนเฉินนางเริ่มพูดเย้ยหยันออกมาหึงเจ้าไม่ยอมรับคำท้าของพี่ชายข้า เจ้าเป็นผู้ชายประเภทไหนกัน ได้ยินกาดิซิ่วหลีกล่าวเช่นนี้ดวงตาของกาดิเหลียงเป็นประกายและเริ่มกล่าวท้าทาย นั่นถูกต้องแล้วไม่ยอมรับการประลองหากคนอื่นทราบจะว่าอย่างไรเจียงหยางเซียงเทียนข้าจะรอเจ้าที่สนามประลองหากเจ้าไม่มาเจ้ามันก็แค่ไอ้คนขี้ขลาดน้องสามไปที่สนามประลอง หลังจากพูดจบกาดิเหลียงจ้องมองไปที่เจี้ยนเฉินก่อนจะเดินหันหลังออกไปจากหอหนังสือ หึงเจียงหยางเซียงเทียนเจ้ามาก็ดีถ้าเจ้าไม่มาข้าจะถือว่าเจ้าเป็นคนขี้ขลาด กาดิซิ่วหลีร้องบอกขณะที่นางเดินตามพี่ชายของนาง เจียงหยางเซียงเทียนนั่นไม่ใช่ผู้คุมกฎคนใหม่จากงานประลองนั่นหรอกหรือ ดูเหมือนจะใช่ข้าได้ยินมาว่าเจียงหยางเซียงเทียนนั้นอยู่ระดับ8แต่กลับล้มลูกศิษย์หลายคนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าได้ นี่มันน่าประหลาดใจมาก หลังจากที่กาดิซิ่วหลีออกไปภายในหอหนังสือเริ่มที่จะจ้องมองและแสดงความคิดเห็นกันด้วยเสียงดังเซ็งแซ่ทุกคนเริ่มแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผู้คุมกฎคนใหม่ เจียงหยางเซียงเทียน แม้แต่เด็กสาวที่นั่งอยู่ตรงกันข้ามกับเจี้ยนเฉิน นางก็ยังเหลือบมองเล็กน้อยด้วยความประหลาดใจ ดวงตาของนางกระพริบเล็กน้อยอย่างรวดเร็ว แอลมันชัดเจนว่านางไม่ได้คาดคิดว่าเจี้ยนเฉินคือผู้คุมกฎคนใหม่ เจี้ยนเฉินจับหนังสือไว้แน่นด้วยใบหน้าของเขาที่ดูหงุดหงิด หลังจากที่สองพี่น้องจากตระกูลกาดิมารบกวนเขา เขาก็ไม่มีอารมณ์ที่จะอ่านหนังสืออีกต่อไป เพราะเจี้ยนเฉินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตอบรับการประลองหลังจากมีประเด็นขึ้นมา มิฉะนั้นคนภายในสำนักนี้จะมองเขาอย่างไร แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะไม่สนใจเกี่ยวกับชื่อเสียงของเขา แต่อย่างไรเขาก็คือหนึ่งในสมาชิกของตระกูลเจียงหยาง เนื่องจากพี่ใหญ่ไม่ได้อยู่บริเวณนี้ เขาจะต้องเริ่มการประลองด้วยตัวของเขาเองเพื่อทำให้มั่นใจว่าตระกูลเจียงหยางจะไม่ถูกดูแคลนเอาได้ ในเวลาเดียวกันเจี้ยนเฉินไม่ได้ต้องการให้เจียงหยางหูถูกเยาะเย้ยว่ามีน้องชายขี้ขลาด เจี้ยนเฉินลุกขึ้นยืนช้าๆเขารวมรวบหนังสือที่เขาหยิบมาอ่านและเดินกลับไปยังชั้นหนังสือเพื่อเก็บหนังสือกลับเข้าชั้น หลังจากนั้นเขาก็เดินออกจากหอหนังสือ เฮเจียงหยางเซียงเทียน ขณะที่เจี้ยนเฉินก้าวถึงประตูของหอหนังสือ เด็กสาวผู้ซึ่งนั่งตรงข้ามเอ่ยเรียกเขา เจี้ยนเฉินหันกลับมาด้วยความประหลาดใจเขามองหญิงสาวผู้งดงามนางนั้นอย่างสงบหรือ อัญประกาศคู่เมื่อได้ยินน้ำเสียงของเขาช่วยไม่ได้ที่หญิงสาวจะแสดงอาการโกรธออกมาเล็กน้อยแต่นางไม่ได้เอ่ยอะไรและเริ่มที่เดินตรงมาที่เจี้ยนเฉินและเอ่ยเจียงหยางเซียงเทียนเจ้ากำลังจะไปยังสนามประลองเพื่อรับคำท้านั่น อัญประกาศคู่แน่นอนเจี้ยนเฉินตอบเจ้าไม่จำเป็นต้องยอมรับคำท้านั่นในหอหนังสือมีกฎห้ามส่งเสียงดังรบกวนดังนั้นถ้ามีผู้ใดฝ่าฝืนกฎของสำนักเจ้าควรจะไปรายงานต่ออาจารย์ใหญ่และเขาจะลงโทษสองคนนั้นอย่างแน่นอนในสำนักคากัตไม่มีใครที่กล้าขัดแย้งกับคำสั่งของอาจารย์ใหญ่หญิงสาวกล่าว ได้ยินเช่นนี้เจี้ยนเฉินเริ่มที่จะมองนางในแง่ดีและหัวเราะออกมาเบาๆเขากล่าวว่าพวกเขาประกาศท้าประลองดังนั้นข้าจำเป็นต้องยอมรับหลังจากพูดจบเขาก็ไม่ได้พูดอย่างอื่นและออกไปจากหอหนังสือ ขณะที่เด็กสาวจ้องมองเจียงเฉินที่ก้าวเดินลับสายตาไปนางกระพริบตาหลังจากที่ลังเลใจทันใดนั้นนางก็วิ่งตรงไปที่บริเวณที่นางนั่งและนำหนังสือเล่มหอนาที่นางเคยอ่านไปกลับไปเก็บในชั้นหนังสือและนางก็รีบวิ่งออกไปจากหอหนังสือตรงไปยังสนามประลอง หลังจากเด็กสาวนางนั้นออกไปภายในหอหนังสือก็เงียบงันอยู่ชั่วขณะทันใดนั้นก็มีคนพูดเสียงดังขึ้นมาว่านี่นับว่าเป็นฉากที่น่าดูนักลูกศิษย์ใหม่ผู้มีพลังเซียนขั้น8ประลองกับบุคคลที่ถือว่ามีพลังในขั้น9หากใครไม่ดูก็นับว่าโง่แล้วชายคนหนึ่งผู้ซึ่งสวมในเครื่องแบบของโรงเรียนกล่าวออกมาและวิ่งออกจากหอหนังสือ หลังจากนั้นคนอื่นก็ตามออกไปไม่นานนักลูกศิษย์ไม่กี่คนที่กำลังอ่านก็นำหนังสือไปเก็บที่ชั้นหนังสือและออกไปจากหอหนังสือและวิ่งตรงไปยังสนามประลอง สนามประลองของโรงเรียนถูกสร้างไว้ที่มุมด้านหนึ่งของสนามกีฬาซึ่งภายในประกอบไปด้วยแท่นวงกลม5แท่นแท่นหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว 20 เมตรแต่อย่างไรก็ตามภายในสนามประลองไม่ได้ใหญ่มากและสามารถจุผู้ชมได้ราว 100 คนมิฉะนั้นการแข่งขันประลองฝีมือของลูกศิษย์ใหม่ที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันคงไม่ต้องอาศัยสนามชั่วคราวที่ปรับมาจากเวทีของสนามกีฬา เมื่อเจี้ยนเฉินมาถึงสนามประลองเขาเพียงเหลือบมองกาดิเหลียงซึ่งยืนกอดอกอยู่คนเดียวบริเวณนั้นด้วยท่าทีเย่อหยิ่งกาดิซิ่วหลียืนอยู่ใต้แท่นประลองไม่ไกลจากนั้นนักมีลูกศิษย์จำนวนไม่มากซึ่งสวมเครื่องแบบของสำนักกำลังนั่งพูดคุยกันอย่างถูกคอ เมื่อมองเห็นเจี้ยนเฉินกำลังเดินมาถึงกาดีเหลียงผู้ซึ่งยืนอยู่บนแท่นประลองยิ้มเยาะและตะโกนออกมามานี่ข้าคิดว่าเจ้ามันขี้ขลาดไม่กล้าที่จะมา หืมเจี้ยนเฉินส่งเสียงดูถูกในท่าทีเหยียดหยามและกระโดดตรงไปยังแท่นประลองเขายืนอยู่บนแท่นประลองกอดอกและตอบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาเข้ามาได้ข้ายินยอมให้เจ้าโจมตีข้าก่อน10กระบวนท่าโดยไม่ต้อตอบ เมื่อได้ยินคำพูดของเจี้ยนเฉินที่ยโสโอหัง คนที่อยู่ด้านล่างแท่นประลองอุทานออกมาด้วยความตกใจ และเริ่มที่จะกระซิบกระซาบพูดคุยกัน มีลูกศิษย์ที่เป็นศิษย์พี่อยู่ในเหล่าผู้ชมนั้น และบางคนในกลุ่มของพวกเขาไม่ได้ชอบเจี้ยนเฉิน พวกเขาเชื่อว่าในการประลองฝีมือครานั้นมีเพียงเหตุผลเดียวที่เจี้ยนเฉินสามารถโค่นกาดีเหลียงลงได้ นั่นเป็นเพราะกาดีเหลียงประมาท ดวงตาของกาดีเหลียงเป็นประกายด้วยความโกรธ ใครก็สามารถบอกได้ว่าคำพูดของเจี้ยนเฉินนั้นหมายความว่าเขาไม่เห็นกาดีเหลียงอยู่ในสายตาของเขา เจียงหยางเซียงเทียนเจ้าร้ายกาจกอว่าที่ข้าคิดไว้ กาดีเหลียงพูดออกมาอย่างเด็ดเดี่ยว เจี้ยนเฉินมองกาดีเหลียงด้วยสายตาที่ไม่ต่างไปจากเดิม และตอบ ถ้าเจ้าต้องการจะสู้ก็จงเข้ามาโดยเร็วข้าไม่มีเวลามากพอที่จะเสียไปกับเจ้า หือกาดีเหลียงคำรามออกมาทางจมูกและทำท่าดูถูก ทำไมเจ้าถึงรีบเร่งนักคอยให้ทุกคนมารวมกันที่นี่ข้าต้องการให้ทุกคนเป็นพยานในช่วงเวลาที่ข้าโค่นล้มเจ้า เพราะว่าเขาพ่ายแพ้ในการแข่งขันประลองฝีมือครั้งนั้น กาดีเหลียงครุ่นคิดอยู่นานโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เจี้ยนเฉินเตะเขาที่ก้นอย่างแรง นี่มันเป็นความน่าอับอายที่ไม่อาจลืม ในความคิดของกาดีเหลียงเขาคิดว่าเหตุผลที่เขาพ่ายแพ้ต่อเจี้ยนเฉินนั้น มันเป็นเพียงเพราะเขานั้นประมาทเกินไป ดังนั้นเขาหาโอกาสที่เขาจะกอบกู้ศักดิ์ศรีของเขา จากช่วงเวลาที่เขาพ่ายแพ้ก่อนหน้านี้ และเขาตั้งใจที่จะทำให้เจี้ยนเฉินต้องขายหน้าบ้าง ผู้คนเริ่มทยอยกันเข้ามาในสนามประลองทีละน้อย และดูเหมือนว่าผู้คนจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดูจากระยะทางก็ยังคงเห็นลูกศิษย์จำนวนมากเข้ามาที่สนามประลอง การประลองนี้ถูกประกาศก้องโดยกาดีเหลียง หลังจากผ่านไปไม่นานในสนามประลองก็เต็มไปด้วยผู้คนกว่า 200 คนโดยทุกคนจ้องมองด้วยความตื่นเต้น กับฉากที่กำลังจะเกิดขึ้นท่ามกลางผู้คนเหล่านี้มีพี่ชายของกาดีเหลียงกาดีหยุนยืนอยู่ตรงนั้นและมีคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับเขายืนอยู่ข้างๆจำนวนไม่มากนัก น้องสี่เจ้าทำมันได้พี่ใหญ่จะเอาใจช่วยเจ้า ทันในนั้นเสียงที่คุ้นเคยท่ามกลางเสียงรบกวนเหล่านั้นส่งตรงมายังแท่นประลอง ได้ยินเช่นนั้นเจี้ยนเฉินหันไปรอบๆและมองพี่ชายของเขาเจียงหยางหูที่ยืนอยู่ด้านล่างแท่นประลองกำลังส่งเสียงให้กำลังใจเขา เจี้ยนเฉินยิ้มและไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมา เขาพยักหน้าให้กับเจียงหยางหู ในช่วงเวลานั้นบางคนเริ่มที่จะตีโต๊ะของเขาและตะโกนออกมา มาพนันกันพนันว่าใครจะกลายเป็นผู้ชนะในการต่อสู้นี้ มาสิ ขอพนันข้างกาดีเหลียง10 เหรียญทองข้าขอพนันข้างเจียงหยางเซียงเทียน20 เหรียญทอง 50 เหรียญทองข้างกาดีเหลียง ผู้คนเริ่มที่จะลงเดิมพันกันในจำนวนเงินไม่มาก ในการประลองระหว่างเจี้ยนเฉินและกาดีเหลียง ซึ่งผู้คนที่มายังที่แห่งนี้ล้วนแต่เป็นชนชั้นสูง เงินจึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขา ดังนั้นผู้คนจำนวนมากลงเดิมพันกันตั้งแต่10 เหรียญทองไปจนถึง10 เหรียญมุ่งกว่า8 ส่วนลงเดิมพันข้างกาดีเหลียง มีเพียง2 ส่วนเท่านั้นที่ลงพนันข้างเจี้ยนเฉิน10 เหรียญมุ่งข้างเจียงหยางเซียงเทียน เจียงหยางหูวางเงินบนโต๊ะเดิมพัน ข้าลงพนันข้างเจียงหยางเซียงเทียนด้วย10เหรียญม่วง ด้านหลังเจียงหยางเซียงเทียนมีน้ำเสียงอันบางเบานุ่มนวลกล่าวนั่นคือเด็กสาวจากหอหนังสือผู้ซึ่งนั่งถัดไปจากเจี้ยนเฉินแน่ชัดว่านางมาจากตระกูลใหญ่ด้วยทุกๆคำที่นางพูดน้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความสง่างามที่เป็นธรรมชาติของนาง หลังจากเด็กสาววางพนัน10เหรียญม่วงข้างเจียงหยางเซียงเทียนทุกคนเริ่มที่จะแสดงท่าทีประหลาดใจเจียงหยางหูเป็นพี่ชายของเจียงหยางเซียงเทียนมันจึงเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายนักแต่อย่างไรก็ตามเด็กสาวคนนี้กลับไม่ลังเลใจที่จะวางพนันด้วยเงินจำนวนนี้แม้ว่าพวกเขาจะตกใจแต่ไม่มีลูกศิษย์คนไหนที่ออกปากถามออกมาเลย บนแท่นประลองเจี้ยนเฉินจ้องมองกาดีเหลียงด้วยท่าทีประหลาดใจและกล่าวออกมาพวกเราจะเริ่มในตอนนี้หรือไม่ กาดีเหลียงมีท่าทีที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตนเองเขาส่งเสียงดูถูกเจียงหยางเซียงเทียนเจ้ายืนยันว่าจะยินยอมให้ข้าโจมตีก่อน10กระบวนท่าโดยไม่ตอบโต้ข้าหวังว่าเจ้าจะรักษาคำพูด ลูกผู้ชายพูดคำไหนคำนั้นเจ้าแสดงฝีมือออกมาให้เต็มที่เลยเจี้ยนเฉินตอบ ช่างโอหังนักกาดีเหลียงพุ่งเข้าโจมตีเจี้ยนเฉินอย่างแรงเพื่อเริ่มการต่อสู้ในเมื่อเจี้ยนเฉินยินยอมให้เขาโจมตี10กระบวนท่าโดยไม่โต้ตอบเขาไม่ได้กลับคำและปล่อยให้ตัวเองถูกโจมตีอย่างหนัก กาดีเหลียงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพุ่งตรงมาที่เจี้ยนเฉินและออกหมัดของเขาพุ่งตรงตัดผ่านอากาศอย่างรวดเร็วจนมีเสียงแหวกอากาศออกมาให้ได้ยิน ใบหน้าของเจี้ยนเฉินกำลังจะปะทะกับหมัดเขาเพียงก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวเพื่อหลบและหมัดของกาดีเหลียงก็หยุดอยู่ตรงหน้าก่อนที่มันจะสัมผัสถึงตัว และหลบพ้นอาศัยช่องว่างเพียงเล็กน้อยเขากลับไม่โดนชก นี่ไม่ใช่ว่าเจียงหยางเซียงเทียนแข็งแกร่งเกินไปหรือตั้งแต่การประลองเริ่มต้นเขาก็เกือบจะโดนหมัดแล้วถ้าเป็นคนอื่นโดนหมัดนั้นข้าเกรงว่าเขาคงไม่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแน่แอละมันชัดเจนแล้วว่าผู้ชนะเป็นใคร เจียงหยางเซียงเทียนเพียงแต่โชคดีเท่านั้นที่หลบได้ก็เท่านั้น ทุกคนด้านล่างคิดว่าเจี้ยนเฉินแค่โชคดีเท่านั้นที่หลบหมัดของกาดีเหลียงได้และมีผู้สังเกตเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ตระหนักถึงความเป็นจริงซึ่งนั่นเป็นสาเหตุให้พวกเขาเริ่มมองเจี้ยนเฉินใหม่ด้วยสายตาที่ต่างไปจากเดิม ตอนที่ 21 เซียนกาดิหยุนเห็นการโจมตีของเขาพลาดเป้าหมายกาดีเหลียงรู้สึกเสียใจเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามเขาเปลี่ยนกระบวนท่าทันทีและเหวี่ยงเท้าเตะไปที่เจี้ยนเฉิน ชั่วพริบตา10กระบวนท่าผ่านไปโดยปราศจากการโต้ตอบจากเจี้ยนเฉินซึ่งใช้เพียงการก้าวเท้าเพียงหนึ่งก้าวในการหลบการโจมตีของกาดีเหลียงได้อย่างง่ายดายแต่ทุกคนที่จ้องมองนั้นเจี้ยนเฉินหลบได้อย่างหวุดหวิดทำให้คนดูทุกคนรวมทั้งเจียงหยางหูมีเหงื่อไหลเย็นขณะที่พวกเขาดูด้วยความวิตกกังวล การโจมตีของกาดีเหลียงรุนแรงและค่อนข้างรวดเร็วแต่ใน10กระบวนท่าไม่มีครั้งใดที่จะสัมผัสได้แม้แต่ชายเสื้อของเจี้ยนเฉินกาดีเหลียงก็เริ่มโกรธมากว่าที่ใครจะคิด สุดท้ายเจี้ยนเฉินยกหมัดขึ้นป้องกันหมัดของกาดีเหลียงเจี้ยนเฉินเอ่ยออกมาว่า10กระบวนท่าผ่านไปถึงคราวที่ข้าจะโจมตีบ้างแล้วโดยไม่รอการตอบกลับลูกเตะของเขาพุ่งตรงไปยังกาดีเหลียง ความเร็วของขาที่สลับกันเตะราวกับจักผันมันรวดเร็วมากจนไม่มีเวลาให้กาดีเหลียงหลบในเวลานั้นเขาพยายามที่จะยกมือของเขาขึ้นเพื่อป้องกันขาเจี้ยนเฉินที่จะเตะเข้ากับหน้าอกของกาดีเหลียง ตึ้งตึ้งตึ้งแรงขาของเจี้ยนเฉินส่งผลให้กาดีเหลียงถึงกับเซแซดแซดไปด้านหลังในขณะที่กาดีเหลียงพยายามตั้งหลักเขาจ้องมองเจี้ยนเฉินอย่างตกตะลึงจนพูดไม่ออกแม้ว่าเจี้ยนเฉินเป็นเพียงระดับ8ของพลังเซียนแต่เขาก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่กาดีเหลียงคาดคิดไว้มันเป็นสิ่งที่กาดีเหลียงไม่อาจทานทนได้ ในการต่อสู้ที่ผ่านมาในระหว่างการแข่งขันกาดีเหลียงไม่เคยประหมัดกับเจี้ยนเฉินดังนั้นเขาจึงไม่เคยเข้าใจขอบเขตความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจี้ยนเฉินจนกระทั่งได้ต่อสู้กันกาดีเหลียงจึงได้ตระหนักว่าเจี้ยนเฉินแข็งแกร่งกว่าที่เขาเห็นในความเป็นจริงอาศัยความแข็งแกร่งของลูกเตะตอนนี้กาดีเหลียงก็เริ่มที่จะสงสัยว่าเจี้ยนเฉินบรรลุพลังเซียนเพียงระดับ8จริงหรือ บางทีเจี้ยนเฉินคงต้องการที่จะจบการต่อสู้ครั้งนี้อย่างรวดเร็วเพราะเขาไม่ได้ให้เวลากาดีเหลียงได้เอ่ยปากพูดอะไรก่อนที่เขาจะกระแทกหมัดเข้าไปที่จมูกของกาดีเหลียงอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของกาดีเหลียงแข็งกระด้างขณะที่เขาถอยหลังร่างกายทั้งหมดของเขาพยายามที่ต้านทานหมัดของเจี้ยนเฉินก่อนที่เขาจะพยายามที่จะชกหมัดสวนกลับไปที่หัวของเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินหัวเราะเสียงเย็นชาก่อนที่จะปิดกั้นหมัดนั้นด้วยมือของเขาเองเขาคว้าเข้าที่ไหล่ของกาดีเหลียงด้วยมืออีกข้างของเขาราวกับกุมบังเหียนม้าเขาจับกาดีเหลียงแน่นด้วยมือข้างขวาก่อนจะเขาใช้แรงบางส่วนทุ่มกาดีเหลียงให้ลอยออกไป ในชีวิตของเขาก่อนหน้าเจี้ยนเฉินได้เรียนรู้ทักษะมวยปล้ำจากแถบมองโกเขาจึงค่อนข้างเชี่ยวชาญมวยปล้ำเขาเคยใช้วิธีการเช่นนี้มาหลายครั้งและประสบการณ์นั้นก็ฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของเขาเจี้ยนเฉินได้เรียนรู้ทักษะที่แตกต่างอื่นๆอีกมากมายมากกว่าแค่เพียงเพลงกระบี่และเชี่ยวชาญมากพอที่นำมาคิดต่อยอดจากเดิม ร่างกายของกาดีเหลียงราวกับขนนกในขณะที่บินผ่านอากาศไปต้องขอบคุณเจี้ยนเฉินเขาบินไปแค่ 4-5 เมตรในอากาศก่อนที่จะตกจากแท่นประลอง ฟิววอวอเขาเห็นเจี้ยนเฉินดูเหมือนจะอ่อนแอแต่เจี้ยนเฉินกลับจัดการกาเหลียงได้สำเร็จด้วยท่าทางที่ดูอ่อนแอของเขาในทำนองเดียวกันผู้ชมรอบแท่นประลองต่างพากันอ้าปากค้างด้วยความตกใจพวกเขาเริ่มที่จะประเมินและเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อเจี้ยนเฉินใหม่เห็นผลการต่อสู้ของทั้งสองที่มันออกมาเช่นนี้ดังนั้นจึงไม่มีใครสักคนที่จะกล้าดูถูกเจี้ยนเฉินอีกต่อไปในอนาคต ใบหน้าของกาดิหยุนและกาดิซิ่วหลีทั้งสองค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดสถานการณ์เช่นนี้ห่างไกลจากความคาดคิดของพวกเขานัก ไฮเจียงหยางเซียงเทียนเจ้าก็เพียงแค่อาศัยทักษะเล็กน้อย กาดิหยุนพูดด้วยเสียงต่ำในขณะที่กัดฟันแน่น กาดิเหลียงลุกขึ้นยืนอย่างน่าสงสารบนสนามประลอง เขาแหงนใบหน้ามองไปยังด้านบนเขามองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต กาดิเหลียงคำรามรวมพลังเซียนระดับ9ที่บริเวณใจกลางของสองฝ่ามือของเขา เขารีบโจมตีเจี้ยนเฉินด้วยแรงของแขนทั้งสองข้างโจมตีเข้าไปยังทรวงอกของเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินทำเสียงขึ้นจมูกและในขณะที่เขารวบรวมพลังเซียนลงบนฝ่ามือของเขาเช่นกัน เขาก็ผลักมือเขาให้พุ่งตรงไปยังกาดิเหลียง ภายหลังจากการปะทะกันของมือทั้งสอง เพ้งขณะที่มีเสียงสะท้อนออกมาเจี้ยนเฉินและกาดิเหลียงก็หยุดชะงักไป หมัดของพวกเขาได้กระแทกอย่างหนัก จนกลายเป็นคลื่นพลังผลักพวกเขาถอยหลัง เจี้ยนเฉินก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่นั่น ขาของเขาเริ่มที่จะพร่ามัวในขณะที่เขาใช้ทักษะเคลื่อนไหวเพื่อที่จะโจมตีอย่างรวดเร็ว มองดูกาดิเหลียงที่กำลังล่าถอย ทันใดนั้นเจี้ยนเฉินเคลื่อนตัวไปทางด้านหน้าและกระโดดขึ้นมาจากพื้นดิน ทั้งสองขาของเขาเตะไปที่กาดิเหลียง ก่อนที่กาดิเหลียงจะตั้งหลักได้มั่นคงเช่นเดิม เขาก็ไม่สามารถที่จะต้านการโจมตีนั้นได้ ขณะที่เขาถูกเจี้ยนเฉินเตะเข้าที่ท้อง เขาก็ถูกส่งให้ถลาไปอีกครั้ง เพื่อบอบอใบหน้ากาดิเหลียงกระแทกพื้นและเปลี่ยนเป็นซีดขาวจากความเจ็บปวด ในขณะที่เขาเริ่มกระอักเลือดออกมา เขาเริ่มจะได้รับบาดเจ็บสาหัส น้องรอง พี่รอง กาดิหยุนและกาดิซิ่วหลีวิ่งขึ้นไปที่ด้านข้างของกาดิเหลียงบนพื้นดิน พยุงตัวเขาขึ้นมาใบหน้าของพวกเขาเยเกและมองไปยังกาดิเหลียงด้วยความกังวล หลังจากที่พวกเขาเห็นเลือดหยดเล็กๆไหลออกจากมุมปากของกาดิเหลียง น้องรองเจ้าสบายดีอยู่หรือไม่ กาดิหยุนถามใบหน้าของเขาค่อนข้างน่าเกลียด แม้จะเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างจากครั้งสุดท้าย ตั้งแต่กาดิเหลียงประมาทในการแข่งขันครั้งแรกกับเจี้ยนเฉิน แต่ครั้งที่สองนี้มีความแตกต่าง คราวนี้กาดิเหลียงได้ต่อสู้กับเจี้ยนเฉิน เขาได้ใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขา ซึ่งเป็นความแข็งแกร่งกว่า8ส่วนของพลังเซียนระดับ9 พี่รองท่านเป็นอย่างไรเจ็บมากหรือไม่ กาดิซิ่วหลีถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล กาดิเหลียงได้ถูกช่วยพยุงให้ยืนขึ้นโดยพี่น้องของเขา เขาสั่นศีรษะเบาๆเขากล่าวว่าพี่ใหญ่น้องสามข้าสบายดีข้าเพียงแค่ทรมานจากความเจ็บปวดเล็กน้อยเท่านั้น แต่แม้ในขณะที่เขากล่าวต่อสองพี่น้อง ซึ่งหากสังเกตจะเห็นถึงความอ่อนแรงในน้ำเสียงของเขา มองไปที่ใบหน้าขาวซีดของกาดิเหลียง กาดิหยุนเพิ่มความโกรธขึ้นไปอีก เขาเงยหน้ามองขึ้นไปหาเจี้ยนเฉิน เขาคำรามออกมาน้องสามเจ้าดูแลน้องรองข้าจะไปสอนบทเรียนให้กับเจ้าเด็กยโสนั่น เขาผละออกจากพี่น้องของเขาขึ้นไปบนแท่นประลองเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับเจี้ยนเฉิน พี่ใหญ่ท่านไม่ควร พี่ใหญ่ท่านไม่สามารถ กาดิเหลียงและกาดิซิ่วหลีพยายามที่จะขัดขวางเขา แต่น่าเสียดายที่พวกเขาห้ามไม่ทัน สองพี่น้องถอนหายใจไม่ว่ากาดิหยุนชนะหรือแพ้ตอนนี้ตระกูลกาดินั้นก็ได้สูญเสียศักดิ์ศรีบางอย่างภายในสำนักนี้ เดิมควรเป็นการต่อสู้ที่ยุติธรรม ดังนั้นหากพวกเขาได้พ่ายแพ้แต่พวกเขาก็จะไม่รู้สึกว่ามีผลเสียไปมากว่าการที่จะเสียหน้าไป แต่ตอนนี้กาดิหยุนกำลังจะไปต่อสู้ ซึ่งสถานการณ์ทั้งหมดนั้นแตกต่างกันออกไป ถ้ามีข่าวว่าน้องใหม่โดนรังแกจากศิษย์พี่บางคนทันทีหลังจากที่เข้ามาในสำนักได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งสำนักแล้ว พี่น้องสามคนจะถูกเยาะเย้ยและถูกหัวเราะเยาะคนทั้งสำนัก เจี้ยนเฉินจ้องมองกาดิหยุนในขณะที่เขากระโจนขึ้นไปบนแท่นประลองและพูดด้วยเสียงขึ้นจมูก เจ้ามาที่นี่เพื่อล้างแค้นให้กับน้องชายของเจ้าเช่นนั้นหรือ เขาจ้องมองเจี้ยนเฉินด้วยความโกรธพร้อมกล่าวว่าเจียงหยางเซียงเทียนเจ้าแข็งแกร่งจริงๆแต่อย่างไรก็ตามเจ้าได้ทำร้ายน้องชายของข้าดังนั้นข้าจะไม่ยอมให้เจ้าออกจากที่แห่งนี้ไปโดยไม่ได้รับบาดเจ็บแน่ ผู้คนบริเวณรอบแท่นประลองพากันนิ่วหน้าหลังจากที่ได้ฟังคำพูดของเขา พวกเขาเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อกาดิหยุน กาดิหยุนหมายความว่าอย่างไรหรือเจ้าคิดจะวางแผนระรานตระกูลเจียงหยางจนกระทั่งไม่เห็นคนอื่นอยู่ในสายตาเสียงทุ้มดังขึ้นก่อนจะมีอีกคนเดินเข้าสู่สนามประลอง หันไปรอบๆเจี้ยนเฉินรู้สึกผ่อนคลายหลังจากที่เห็นว่าเป็นใครมันคือพี่ชายคนโตของเขาเจียงหยางหู เจียงหยางหูจ้องที่กาดิหยุนด้วยสายตาดุดัน กาดิหยุนถ้าเจ้าต้องการที่จะต่อสู้เจ้าคงต้องสู้กับข้าก่อนเป็นอันดับแรก เจี้ยนเฉินรู้สึกว่าคลื่นของความอบอุ่นห้อมล้อมร่างกายของเขา ในขณะที่เขาได้ฟังพี่ชายของเขาหันกลับมองขึ้นไปพี่ใหญ่ท่านควรลงไปข้าสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ด้วยตัวข้าเอง เจียงหยางหูสายหน้าเป็นคำตอบนั่นไม่สามารถทำได้น้องสี่เจ้าควรลงไปความแข็งแกร่งของกาดิหยุนนั้นอยู่ที่ขั้นสูงสุดของพลังเซียน เจ้าจึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาดังนั้นจงปล่อยให้พี่ใหญ่จัดการเถอะ หลังจากลังเลเล็กน้อยจากคำพูดเหล่านี้ เจี้ยนเฉินพยักหน้าพี่ใหญ่ท่านจงระวังให้มากหลังจากพูดเจี้ยนเฉินเดินออกลงจากแท่นประลอง กาดิหยุนยิ้มเยาะในขณะที่เขามองเจี้ยนเฉินที่ออกจากแท่นประลองอย่างดูถูก เจียงหยางหู เจ้ารนหาที่ดังนั้นอย่าได้ต่อว่าหากมีอะไรเกิดขึ้น พึ่งเจ้ากำลังจะพูดว่าสายเกินไปผู้ใดเป็นผู้ชนะและผู้แพ้นั้นเป็นสิ่งที่ยังไม่ตัดสิน เจียงหยางหูตอบเขาและกาดิหยุนได้ก้าวถึงขั้นสูงสุดของพลังเซียน ดังนั้นหากกาดิหยุนไม่สามารถสร้างอาวุธเซียนได้ ความแข็งแกร่งของพวกเขาย่อมเท่ากัน กาดิหยุนเยาะเย้ยขณะที่เขามองเจียงหยางหูอย่างดูหมิ่น เขายกแขนข้างขวาของเขาขึ้นกระแสขนาดใหญ่สีทองของพลังงานเริ่มรวมกันที่จุดบนแขนข้างขวาของเขาและรวมตัวเป็นกระบี่สีทองที่ยอดเยี่ยม กระบี่สีทองมีขนาดใหญ่มากและวัดความยาวได้ประมาณ 5 ฟุตแอลมันกว้างเท่าฝ่ามือตัดสินจากความยาวของด้ามกระบี่ในมือทั้งสองของเขา มองไปที่กาดิหยุนซึ่งคว้ากระบี่ด้วยมือทั้งสอง คิ้วเจี้ยนเฉินขมวดมุ่นด้วยความกังวล เขาได้อ่านเกี่ยวกับอาวุธเซียนที่คฤหาสน์เจียงหยาง ซึ่งสามารถมองออกได้อย่างง่ายดายว่านั่นคืออาวุธเซียนของกาดิหยุน นับเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นตั้งแต่ที่เขามายังโลกใหม่ใบนี้ เขาเข้าใจเกี่ยวกับอาวุธเซียนมานานแล้ว เพียงแค่เพิ่งเคยเห็นมันด้วยตาของตัวเอง ช่วยไม่ได้ที่เจี้ยนเฉินจะรู้สึกประหลาดใจ เขาเริ่มคิดเกี่ยวกับการหลอมรวมพลังเซียนเป็นอาวุธเซียน นี่ทำให้เจี้ยนเฉินรู้สึกตื่นเต้นมาก ขณะที่กระบี่สีทองมันคือกระบี่สองมือ ซึ่งเมื่อปรากฏออกมาทุกคนต่างร้องด้วยความประหลาดใจและชื่นชม อาวุธเซียนเขาสามารถหลอมรวมมันได้ ดังนั้นแสดงว่าเขาตัดผ่านไปยังเซียน กาดิหยุนกลายเป็นเซียนเจียงหยางหูประสบปัญหาแล้วในตอนนี้ ระยะห่างระหว่างพลังเซียนระดับ10กับเซียนนั้นนับว่าไม่ห่างไกล แต่มันก็ยังคงยากมากที่จะก้าวข้ามมัน ภายในสำนักคากัตมีศิษย์ที่จำนวนมากที่ก้าวมาถึงระดับ10แต่ไม่อาจหลอมรวมพลังเซียนให้กลายเป็นอาวุธเซียนได้ ถ้าหากไม่ได้มีพรสวรรค์มากกว่าคนปกติแล้วมันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะประสบความสำเร็จ ภายในทวีปเทียนหยวนมันก็ไม่ยากที่จะเห็นผู้ฝึกตนอีกมากมายที่จะติดอยู่ที่ระดับ10จนสิ้นอายุขัยของพวกเขาโดยไม่อาจกลายเป็นเซียน จากสิ่งนี้เห็นได้ว่าการเป็นเซียนนับว่าประสบความสำเร็จได้ยากอย่างแท้จริง นอกจากนี้การตัดผ่านกลายเป็นเซียนความแข็งแกร่งของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นมาก อาวุธเซียนไม่ได้เป็นอาวุธเพียงอย่างเดียว หากแต่ยังสามารถใช้ความรู้สึกของพวกเขาในการออกคำสั่งโจมตี ซึ่งมันไกลเกินกว่าที่คนปกติจะทำได้ เมื่อมองไปที่กระบี่สีทองของกาดิหยุน ใบหน้าของเจียงหยางหูกลายเป็นน่าเกลียดมาก ตอนนี้กาดิหยุนมีอาวุธเซียนความแข็งแกร่งของเขาสามารถพลิกฟ้าคว่ำสวรรค์ได้ แน่นอนว่าผู้ที่อยู่ในระดับ10ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา พี่ใหญ่สามารถหลอมรวมอาวุธเซียนได้จริงๆ ด้านล่างแท่นประลองกาดิซิ่วหลีประหลาดใจขณะที่นางเฝ้าดูกาดิหยุนที่มีคลื่นพลังของอาวุธเซียนล้อมรอบอยู่ กาดิเหลียงมีความอิจฉาบนใบหน้าของเขาในขณะที่เขาจ้องมองมาที่อาวุธเซียน แต่เขาก็ประหลาดใจมากพี่น้องทั้งสองไม่ได้ตระหนักว่าพี่ใหญ่ของพวกเขามาถึงระดับเซียนในเวลานี้ ด้วยการถืออาวุธเซียนความเชื่อมั่นของกาดิหยุนได้เพิ่มขึ้นไปอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในขณะที่ใบหน้าเจียงหยางหูมืดครึ้มลงอย่างช้าๆใบหน้ากาดิหยุนเปลี่ยนเป็นยโสกาดิหยุนรู้สึกว่าในหัวใจของเขาสุขเกินกว่าจะพรรณนา 5555 เจียงหยางหูตอนนี้เจ้ากลัวหรือไม่เท่าหากเจ้าคุกเข่าลงโขกศีรษะคำนับข้า3 ครั้งและเรียกข้าว่าผู้อาวุโสข้าจะยอมละเว้นเจ้าเท่าหากเจ้าไม่ทำเรื่องเจ้าจะรู้ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรกาดิยุนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งด้วยน้ำเสียงที่โหดร้าย ใบหน้าของเจียงหยางหูซีดเผือดในขณะที่เขาได้ฟังความต้องการของกาดิยุนเขาคำรามตอบว่ากาดิยุนเจ้าฝันไปเถอะ แม้ว่าเจ้าจะเป็นเซียนในตอนนี้ข้าเจียงหยางหูก็ไม่มีวันที่จะยอมก้มหัวให้เจ้า กาดิหยุนมองเจียงหยางหูอย่างหยิ่งผยองและกล่าวว่าเจียงหยางหูเจ้าจะใช้สิ่งใดในการต่อสู้กับข้า อัญประกาศคู่ เจียงหยางหูจ้องกาดิหยุนอย่างโกรธแค้น เจียงหยางหูนั่นกระบี่เจ้า ในขณะเดียวกันกระบี่ลอยออกมาจากผู้ชมด้านล่างแท่นประลอง เจียงหยางหูคว้ากระบี่เหล็กในขณะย่อตัวลง กระบี่นั้นดูไม่ได้เบาเลยและก็มีขนาดค่อนข้างยาว กระบี่สีเงินที่มีประกายออกมาสี่ทิศทางและลักษณะภายนอก นั่นคือความแตกต่างเล็กน้อยระหว่างกระบี่ของกาดีเหลียงและกระบี่ของเจียงหยางหู